สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับเรากลับมาพบกันทุกวันอังคารเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะครับกลับมาพบกับสาระดีๆด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับโดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับวันนี้เช่นกันนะครับประเด็นที่จะนำเสนอนะครับเราจะพูดถึงเรื่องทางเลือกยาไทยนะครับทดแทนยาแผนปัจจุบันและสมุนไพรรับมือน้ำท่วมนะครับต้องบอกช่วงนี้นะครับสถานการณ์ต้องบอกว่าน้ำเหนือนะครับโดยเฉพาะจังหวัดภาคเหนือตอนบนเนี่ยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในหลายพื้นที่นะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับการดูแลสุขภาพในช่วงฤดูฝนหรือช่วงน้ำท่วมเนี้ยด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับวิทยากรที่เราอยู่ข้างๆผมทั้งสองท่านวันนี้นะครับท่านแรกนะครับดรเภสัชกรหญิงดวงแก้วปัญญาภูนะครับรองผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานครับสวัสดีครับอาจารย์จุ๋มครับสวัสดีครับ อีกท่านหนึ่งนะครับแพทย์แผนไทยประยุกต์จิรพรแนวบุตรนะครับนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการนะครับหรือคุณหมอปุ๊กปิ๊กนะครับน้องใหม่นะครับสวัสดีครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาที่อาจารย์จุ๋มกันก่อนเลยนะครับอาจารย์ครับต้องถามว่ายาสมุนไพรนะครับที่เราผลักดันการใช้ยาสมุนไพรทดแทนยาแผนปัจจุบันนะครับความเป็นมาของการผลักดันเข้าไปตรงนี้ครับมีความเป็นมาไงบ้างครับ
เอ่อคือความจริงขอย้อนเล่าย้อนไปถึง
ครับ
ในอดีตนิดนึงเนาะ
อืม
คือประเทศเราก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารเนาะแล้วก็พืชผักสมุนไพรก็เยอะแล้วเราก็ใช้รักษาโรครักษาสุขภาพของคนไทยมายาวนานนะคะ
อืม ครับผม
กระทรวงสาธารณสุขเองนะคะก็ได้นำยาสมุนไพรมาใช้ในการสาธารณสุขมูลฐานนะคะซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็กี่ปีแล้วนะ
ประมาณสี่สิบสามปี
คะ สี่สิบกว่าปีแล้วเนาะก็
เพราะว่าผมสี่สิบสี่ปีนี้ผมเกิดสองสาม
โอเคก็สี่สิบกว่าปีมาแล้วแต่ว่าเราก็ยังเห็นว่ายายาสมุนไพรในในระบบบริการสุขภาพของเราก็ยัง
ครับเออ ครับ ครับผม อืม
ไม่ค่อยจะแบบมีการใช้มากเท่าไหร่นะคะยิ่งในช่วงที่โควิดโรคโควิดระบาดเนาะ
อืม อืม
เราจะสังเกตเห็นว่าพอ การจะการขนส่งอะไรตัดขาดเนาะยาแผนปัจจุบันไม่เพียงพอ
ครับ อืม
ยาแผนยาแผนยาสมุนไพรหรือยาแผนไทยเนี่ยเป็นยาที่สำคัญมากอย่างเช่นตัวอย่างฟ้าทะลายโจรเห็นไหม
เออ อืมโอ้โอ้โหต้องบอกว่าพระเอกเลยช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ที่แบบ ใช่คือถ้าไม่มีฟ้าทะลายโจรแย่เลยอันนี้เราก็เลยมาเห็นความสำคัญตรงนี้
ครับอืม ครับ
เมื่อปีที่แล้วซึ่งหลังจากโควิดซาไปเนาะเราก็มานั่งคิดกันว่าเราต้องมารื้อฟื้นตรงนี้แล้วค่ะเพื่อที่จะแบบทำให้นอกจากว่าจะช่วยเศรษฐกิจของประเทศแล้วเนาะคือช่วยเกษตรกรในการ
ครับ อ๋อ
ปลูกแล้วก็มีรายได้กับตรงนี้แล้วยังช่วยให้ประเทศมีความมั่นคงทางยาแล้วก็ทำให้ประเทศเราสามารถ
ครับ ครับ
พึ่งพาตัวเองได้ด้วยนะก็คือไม่ต้องรอแต่ยาต่างประเทศนะคะ
ครับ อืม อาจารย์ครับผมเรียนถามอย่างนี้แทนท่านผู้ชมนะครับต้องบอกว่ายาสมุนไพรที่เข้าไปทดแทนยาหลักยกตัวอย่างเมื่อกี้พระเอกของเราในช่วงโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ก็คือฟ้าทลายโจรต้องบอกว่าก่อนที่เราจะมาให้ประชาชนใช้เนี่ยเราต้องมีกระบวนการที่ทราบมานะครับอันนี้ต้องมีการวิเคราะห์วิจัยอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับถึงจะ
แน่นอนค่ะ
ถึงจะเป็นมาตรฐานที่ว่ายอมรับได้
ใช่ แน่นอนอยู่แล้วคือจริงๆแล้วยายาการกำเนิดยาในทั่วโลกเนี่ยนะคะก็เกิดมาจากการที่เรามีการใช้ตามภูมิปัญญามาเนิ่นนานหลังจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็เลยเห็นความสำคัญนะคะ
ครับผม อืม
ว่า มีประเทศนั้นชนพื้นเมืองเผ่านั้น
ครับ
ใช้ยาสมุนไพรตัวนี้รักษาโรคนี้และได้ผลก็มาวิเคราะห์วิจัย
อืม
จนได้ทราบสารสำคัญและทราบกลไกการออกฤทธิ์ของยาซึ่งนำมาสู่การเป็นยาแผนปัจจุบันใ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 นขณะนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วยาแผนปัจจุบัน
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
ต้นเขาหรือว่าถิ่นกำเนิดเขาก็คือมาจากยาสมุนไพรนี่เองค่ะ
ครับ อืมต้องบอกว่าที่มาที่ไปก็เป็นลักษณะอย่างนี้และปัจจุบันล่ะครับอาจารย์ครับยาแผนไทยเนาะเอางี้ก่อนยาแผนไทยที่เข้าสู่บัญชียาหลักแห่งชาติผมพูดถูกไหมครับตรงนี้ครับ
ใช่ อือฮึ
เรามีกี่ตัวแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ถ้านับเป็นตัวก็ประมาณหนึ่งร้อยสองตัวนะคะ
หนึ่งร้อยสองตัวนะครับอาจารย์
แต่ว่าแต่ละตัวมันก็จะมีหลายข้อบ่งชี้นะคะก็สามารถใช้ได้หลายหลายหลายข้อบ่งชี้หรือหลายโรคเนาะ
อืม ครับ อันนี้หมายถึงว่าแบ่งตามกลุ่มโรคอาการที่คนเป็นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยสองตัวนี่ผมสามารถที่จะใช้ได้อย่างสบายใจได้เลยใช่ไหมเพราะว่าผ่านการวิเคราะห์วิจัยอย่างที่อาจารย์บอกแล้ว
ใช่ใช่เป็นยาที่คณะกรรมการของเราคือเรามีผู้ทรงคุณวุฒิระดับประเทศมีการ
ครับ
ตั้งขึ้นมาเพื่อคัดกรองยาเหล่านี้เพื่อนำมาใช้กับ
อื ม
พี่น้องประชาชนนะคะ
ครับ
เมื่อผ่านการคัดกรองเหล่านี้แล้วก็เข้าสู่บัญชียาหลักแห่งชาติซึ่งหมายความว่าคนไข้ที่ไปโรงพยาบาลเมื่อคุณหมอจ่ายแล้วเขาไม่ต้องจ่ายเงิน
อืม
ให้กับหน่วยบริการทางสาธารณสุขของรัฐนะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะในร้านยาคุณภาพนะคะในช่วงปีที่แล้วเนี่ยเราก็ผลักดันให้ยาสมุนไพรเนี่ยสามารถจ่ายในร้านยาคุณภาพโดยที่สปสชเป็นผู้จ่าย
ครับ อืม ครับผม
เงินชดเชยให้โดยที่คนไข้ที่ไปรับยาสมุนไพรที่ร้านยาคุณภาพก็ไม่ต้องจ่ายตังค์เช่นกันเช่นเดียวกัน
อืม สมมุติเนี่ยอาจารย์ประชาสัมพันธ์ออกไปอย่างเงี้ยผมไปที่ร้านยาสิทธิ์ของผมต้องต้องต้องมีสิทธิ์อะไรถึงที่จะได้ยาสมุนไพรฟรีกลับมารับประทานตรงนี้ได้
อ๋อ ใช่ใช่อันอันนี้ต้องบอกว่าเออเป็นสิทธิ์ของคนไข้บัตรทองเนาะสามสิบบาทรักษารักษาทุกโรครักษาทุกที่ด้วยตอนนี้นะคะ
อืมสามสิบบาทครับ ครับ สิทธิข้าราชการ
เออสิทธิข้าราชการเราเบิกได้อยู่แล้วค่ะ <laughs> ค่ะตามสิทธิ์ของเราอยู่แล้วค่ะ
เบิกได้อยู่แล้วครับโอ้ยสบายใจได้เลยเพราะส่วนใหญ่ประชาชนที่ชมรายการเราอยู่เดี๋ยวทั่วไปเนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่จะเป็นสิทธิ์สามสิบบาทนะครับที่ตรงนี้อยู่ก็สามารถใช้ยาตรงนี้ได้หมอจ่ายให้ก็รับกลับได้เลยไม่เสียค่าใช้จ่ายตรงนี้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับอาจารย์ครับและผมทราบมาว่าล่าสุดนะครับอาจารย์ได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องยาสมุนไพร ในบัญชียาหลักตัวนี้ทดแทนยาแผนปัจจุบันเลยตรงนี้ก็จะแบบว่าทำไมถึงเราเราดำเนินการตรงนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรล่ะครับเพราะว่าในเมื่อเข้าบัญชียาหลักแล้วแล้วทำไมต้องทดแทนยาแผนปัจจุบัน
คืออย่างนี้ค่ะก็ก็เนื่องจากว่าประเทศของเรานะคะเป็นประเทศที่เราต้องเราต้องยอมรับนะคะว่าการแพทย์แผนตะวันตกหรือเป็นการแพทย์หลักตอนนี้เนาะคือในโรงพยาบาลคุณหมอของเราก็จะเรียนทางด้านแผนตะวันตกเป็นส่วนใหญ่ฉะนั้นความคุ้นเคยกับยาไทยอะค่ะถึงแม้ว่าเราจะมียาในบัญชียาหลักเป็นร้อยกว่าตัว
ที่กล่าวมาด้วยครับ ครับ อืม อืม ครับ
คุณหมอทั้งหลายก็ยังไม่คุ้นเคย
อื
มากนักและอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องยอมรับว่ายาไทยของเรารูปลักษณ์ความทันสมัยอะไรพวกนี้มันสู้ยาแผนตะวันตกไม่ได้นะคะอาจจะ
ม อืม ครับ
ทำให้ความเชื่อมั่นของผู้สั่งใช้เช่นแพทย์หรือว่าผู้ใช้
อืม
อย่างประชาชนทั่วไปนี่อาจจะแบบมีความคลางแคลงใจในประสิทธิภาพนะคะ
อืม ครับผม
ก็เราเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบ มีการรณรงค์กันอีกรอบหนึ่งให้ให้ทุกท่านมีความมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับยาสมุนไพรว่ามันเป็นแบบนี้นะมันมีความปลอดภัยนะมันมีการคัดเลือกมันมีการวิเคราะห์วิจัยอะไรมาแล้วนะอะไรเงี้ย
เอา <laughs> ครับ เป็นยังไงครับนิมิตหมายที่ฟังดูผมก็รู้สึกดีมากเลยนะครับตรงนี้อยากจะให้ทุกคนหันมาใช้ยาไทย
ใช่
และก็ทดแทนได้จริงไหมครับอาจารย์ตรงนี้ครับแล้วแล้วอาจารย์ได้ดำเนินการคัดเลือกไปกี่ตัวแล้วณปัจจุบันนี้
อ๋อตอนนี้นะคะก็ที่เราทำปีที่แล้วเราเริ่มจากสิบแปดตัวในร้านเอ้ยในในสถานพยาบาลนะคะแล้วก็อ่าสามสิบเอ็ดตัวในในร้านยานะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงที่แบบเหมือนกับเป็นช่วงของนาทีทองหรือ
ครับ ครับ อืม
ช่วงช่วงทองของสมุนไพรนะคะจะว่าอย่างนั้นก็ว่าได้เนาะเพราะว่าตั้งแต่
ครับ
ระดับรัฐบาลประกาศ Ignite Thailand สนับสนุนยาสมุนไพรสนับสนุนวัฒนธรรมการนวดไทยอะไรพวกนี้
อื มครับผม อืม
ทำให้แบบ อะไรที่เป็นของไทยๆใช่ใช่มันก็แบบถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างหนึ่งเนาะก็
การตอบรับเยอะขึ้นเลยนะครับตรงนี้ อ่า ครับ
แล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของเราแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเราก็เป็นที่ทราบนะท่านก็รับนโยบายเต็มที่เลยโดยที่ด้านท่านรัฐมนตรีเราก็เป็นที่ทราบเนาะท่านชอบยาสมุนไพรมากนะคะท่านได้ตั้งมอตโต้เจ็บปวดคราใดคิดถึงยาไทยก่อนไปหาหมอด้วยนะคะก็
ครับ อ่า โอ้โห ต้องบอกว่าสโลแกนนี้นี่ประชาชนนี่ความจำมันขึ้นใจละตรงนี้ครั่บอาจารย์ต้องถามนิดนึงอ่ะเชิญครับ
ใช และและยังมีมอตโต้ของท่านปลัดด้วยนะคะ
เชิญเลยครับ
สมุนยาไทยสมุนไพร first คือตอนนี้ถ้าสมมติว่า
อ๋อ เจ็บป่วย
มีมีการเจ็บป่วยที่สามารถใช้ยาไทยทดแทนยาแผนปัจจุบันได้
อืม
นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขก็คือว่าใช้ยาไทยก่อนนะมันจะช่วยประเทศเราแล้วก็ทั้งในด้านเศรษฐกิจแล้วก็ความมั่นคงทางยาด้วยค่ะ
ครับ อ่าอาจารย์จุ๋มอยากจะทราบแล้วว่าสิบแปดตัวยกตัวอย่างกันนะครับที่คนส่วนใหญ่รู้จักและก็อยู่อันดับแบบว่าหนึ่งในห้าเนี่ยมีอะไรบ้างตรงเนี้ยครับที่เราใช้กันบ่อยสุด
อืม ก็อย่างน้อยก็ฟ้าทะลายโจรเนาะเป็นที่ทราบว่าโรคไวรัสเนี่ยการที่แบบเราติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนเนาะเป็นหวัดไข้หวัดอะไรพวกเนี้ยแบบมันไม่มียารักษานะคะฉะนั้นยาบรรเทาอาการที่ดีที่สุดคือฟ้าทะลายโจรนอกจากลดไข้แล้วลดอาการอักเสบเจ็บคอได้ด้วยแก้ไอได้ด้วยนะคะขมิ้นชันเนี่ยค่ะตอนนี้ก็
อืมครับ ครับ อืม ครับผม อืม ครับผม อืม
คือเมื่อเราไปทำวิจัยคือเรานี่หมายถึงว่าประเทศไทยนะคะไม่ใช่ว่าตัวดิฉัน
อืม <laughs> ครับ
ก็มีหลายๆส่วนของของกรมนะคะเครือข่ายของกรมได้ช่วยกันทำงานวิจัยออกมาก็ทราบก็พบว่าผลเนี่ยพอๆกับยาแผนปัจจุบันคือได้ผลเท่าๆกับโอเมพราโซลใน
อืม อืมครับ อืม ครับ
การรักษาโรคเกี่ยวกับท้องอืดเฟ้อปวดเสียดท้องแน่นท้องหรือเรียกว่า peptic ulcer เนี่ยนะคะยาแก้ไอมะขามป้อมก็เป็นที่ชื่นชอบนะคะแก้ไอมะแว้งก็ทุกท่านก็แบบเอ่อตอนนี้คนไข้เริ่มชักติดใจเพราะว่าอร่อยด้วยนะคะ
ครับ อืม อืม อ่าครับ
นอกจากว่าทานง่ายแล้วยังอร่อยด้วยนะคะแล้วก็มีประโยชน์อย่างที่ทราบนะมะขามป้อมมีวิตามินซีสูงมากนะคะก็คือเราก็นอกจากจะได้
อืมครับ อืม
แก้ไอแล้วเราก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วย
อืม
อย่างกรณีที่แบบ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกอะไรเงี้ยค่ะก็อะไรนะ
อ่า ฟ้าเออไอ้
ว่าน
ว่านหาง
ว่าน
ว่านหางจระเข้เออ
จระเข้ใช่อันนี้คือทดแทนได้เลยนะคะคือบอกได้เลยครีมบัวบกก็เหมือนกันค่ะบัวบกเนี่ย
ครับ
โบโบราณว่าไว้ไม่ได้เสียหลายเลยนะคะบอกว่าอะไรนะแก้ช้ำใน
อืม แก้ช้ำในไม่ใช่แก้อกหักนะครับ
ใช่
<laughs> ความเข้าใจผิดบางคนวัยรุ่นบอกอ่าอ่กหักมากินบัวบกอันนี้ไม่ใช่
<laughs> ใช อันนี้จะเป็นการบ่งบอกถึงสรรพคุณของ
ช้ำในหมายถึงว่าเออสรรพคุณอืม
ของของบัวบกเลยว่าเมื่อคุณฟกช้ำดำเขียวหรือเป็นแม้แต่เป็นแผลเรื้อรังนะคะคุณใช้บัวบกทานหรือแม้แต่
ครับ อ๋อ อืม
ทานลงไปหรือว่าทาภายนอกเนี่ยบัวบกสามารถรักษาได้ช้ำในมาก
ครับ อืม น้องๆครับอกหักช่วยไม่ได้นะครับบัวบกต้องขอย้ำนะครับอันนี้ต้องไปรักษาใจกันเองตรงนี้ครับ
แล้วอีก <laughs> ใช่ใช่ ใช่และอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำจริงๆก็คือว่าตอนนี้คุณหมอทางทางทั่วประเทศก็ยอมรับกันแล้วนะคะก็คือ
ครับ อืม
ยาสมุนไพรเพชรสังฆาตเพชรสังฆาตเนี่ยสามารถทดแทนยาแผนปัจจุบันได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนนี้คือบางโรงพยาบาลตัดออกเลยยาแผนปัจจุบันเพราะว่าผลการรักษานี่ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ
อ๋อ อืม ครับ อืม เพชรสังฆาตนี่เขาใช้รักษาอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็อยาก เอ่อรักษาโรคริดสีดวงทวาร
อ๋อฤทธิ์สีดวงทวารเป็นกันเยอะเหมือนกันนะครับบางทีเป็นกรรมพันธุ์นะโรคนี้เอาเลยครับ
เป็นกันเยอะ กรรมพันธุ์ด้วยเหรอ
กรรมพันธุ์บางทีเป็นคนเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลแต่บางทีแบบว่าที่ครอบครัวบางครอบครัวเนี่ยบางทีพ่อเป็นลูกเป็นอีกอะไรอย่างนี้เออ
อาจจะเป็นเพราะว่าพฤติกรรมการรับประทานอาหารทานเผ็ดทานอะไร
อ๋อ
อาจจะมี
เกี่ยวเหมือนกัน
ที่บ้าน
ว่าการถ่ายลำบากแล้วก็ทานอาหาร
ใช่ไหม อ๋อ
เออ
เออพ่อ
พฤติกรรมพฤติกรรมและอาหารมีส่วน
พ่อ พ่อทานแอลกอฮอล์ลูกเห็นทานต่ออะไรเออมันมันอาจจะเป็นอย่างนี้แล้วเออเอาโอเคครับอันนี้เข้าใจตรงกัน
อ่ะด้วย
<laughs> อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เลยตรงนี้นะครับคุณหมอปุ๊กปิ๊กก็เป็นหมอแผนไทยตรงนี้เอาละครับอาจารย์ครับเอาละเราอยากรู้แล้วว่าถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วสิบแปดตัวละที่เราเหมือนกับทดแทนได้นะครับโดย
ใช่ ตอนนี้ท่านปลัด
ครับ
เพิ่มเป็นยี่สิบเจ็ดตัวแล้วค่ะ
ยี่สิบเจ็ดตัวแล้วครับ
ใช่สมุนไพรเฟิร์สของเรายี่สิบเจ็ดตัว
เออ เอาละครับโอ้ข้างหลังมีเสียงล่ำๆมา
เพิ่มมาอีกเก้าแล้ว
อนาคตนะครับอาจารย์ว่าทางกรมการแพทย์แผนไทยเราจะผลักดันไปในทิศทางไหนละเกี่ยวกับเรื่องนี้
อนาคตเราจะ ก็เอาเข้าจริงท่านอธิบดีก็มีดำรินะคะว่าอยากให้ผลักดันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก็เป็นืที่ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่ามีประโยชน์กับประเทศไทยเรา
ครับ อ ม
คือแบบ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะเรียกว่าอย่างนั้นเงินไม่รั่วไหลไปต่างประเทศเลย
ต้องบอกว่าเราไม่ได้หยุดแค่นี้ถูกป่ะเราจะมีการวิจัยและทดแทนไปเรื่อยๆให้ได้มากที่สุดประมาณนี้นะครับ
ใช่ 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 ใช่
อาจารย์ครับเอาอย่างนี้ครับประเด็นเรื่องนี้เราเข้าใจกันแล้วนะครับเรื่องทดแทนบัญชียาหลักเรามีเข้าไปแล้วตอนนี้ทดแทนได้สิบแปดตัวละที่เราอยากจะประชาสัมพันธ์แล้วเราก็จะทดแทนเข้าไปเรื่อยๆอาจารย์ครับช่วงนี้สถานการณ์ในภาคเหนือเขตอาจารย์ที่ดูแลในภาคเหนือตอนบนด้วยตรงนี้นะค่รับเราอยากจะให้แนะนำครับว่าประชาชนอาจจะมีการเจ็บป่วยช่วงฤดูฝนตรงนี้หรือช่วงน้ำท่วมเนี่ยเราอยากจะมียาแผนไทยในบัญชียาหลักอะไรที่อยากจะให้ติดบ้านติดตัวเอาไว้นะขณะนี้เผื่อมีอาการเราสามารถใช้ได้เลยครับ
ใช ค่ะก็ตอนนี้ก็หลายกลุ่มเลยนะคะที่สามารถใช้ในช่วงที่ ฤดูฝนหรือน้ำป่าไหลหลากนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวข้อมูลตรงนี้ก็เผื่อสำหรับท่านที่อยากจะ
ครับ
มีใจบุญเนาะอยากจะซื้อไปบริจาคในสถานที่ที่มีน้ำท่วมนะคะ
อืม ครับ
ก็อย่างเช่นยาแก้ไข้นะคะก็มีจันทลีลาซึ่งตรงเนี้ย
อืม จันทลีลา
จะดีมากนะคะในในแง่ของไข้เปลี่ยนฤดูเนาะ
ครับผม
แล้วสำหรับทางเดินหายใจโรคหวัดคัดจมูกไอจามก็ฟ้าทะลายโจรนะคะ
อืม พระเอกเราอีกแล้วนะครับอืมขิง
ใช่ขิงนะคะก็ทำให้เป็นลดร้อนแก้ไอได้ด้วยปราบชมพูทวีปแก้ภูมิแพ้เนาะแล้วก็ปัสสะมาแว้งอมฤควาดีมะขามป้อม
ครับ อืม ครับ อืม
ตีผลาตีตีพลาเนี่ยนะคะก็แก้ไอได้ดีเลย
<coughs> ครับ โอ้โห
ก็เนาะสำหรับทางเดินอาหารนะคะก็มี ขมิ้นชันนะคะขิงแก้จุกเสียดแน่นเฟ้อ
ครับ อืม
เอ่อคุณคุณเอกทราบไหมคะว่าเวลาน้ำท่วมเนี่ยหลายหลายบ้านนะคะที่ติดอยู่ที่บ้านไม่ได้ทานข้าวก็จะมีอาการเยอะมากเกี่ยวกับแสบร้อนท้องซึ่งสมุนไพรที่ใช้ได้ดีมากคือคือขมิ้นชัน
ครับ อืม อ๋อใช่ใช่ อืม
ค่ะก็ตรงนี้ต้องการมากนะคะก็ฝากบอกสำหรับคนที่อยู่ใกล้เคียงแล้วก็ผู้ที่จะสามารถ
ครับ อืม
พอมีปัจจัยที่จะสามารถหาของไปบริจาคได้ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องของเรา
ครับโอ้ ยิ่งยาสมุนไพรเราด้วยเนาะแล้วก็เป็นยาในบัญชีหลักที่อาจารย์ได้กล่าวไว้ตรงนี้ด้วยมีประโยชน์ในสถานการณ์นี้เลย
ใช่ นอกจากนี้มันมีอีกหลายกลุ่มเลย
ครับอันนี้เดี๋ยวอันนี้ถือว่าเป็นอาการเบื้องต้นละกันเนาะที่คนส่วนใหญ่ประสบเจอกันเดี๋ยวน้ำลดกลับเข้าสู่สภาพปกติก็จะอยู่ในสภาพที่เราโอเคละแต่ตอนนี้ยาอาหารนะครับเป็นสิ่งสำคัญของผู้ประสบภัย่
<laughs> ใช่ อืม ใช
นะครับอาจารย์โอ้โหฟังอาจารย์มาแล้วเรารู้สึกว่ายาแผนไทยเราพัฒนาไปเยอะละและเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องนำติดเอาไว้ติดบ้านติดตัวเลยเป็นสิ่งจำเป็นณขณะนี้เลยเอาละครับเชิญเลยครับ
อีกนิดอีกนิดเดียวก็คือว่าเอ่อเรื่องอาหารนะคะ
ครับผม
ก็เอ่อในกรณีที่ฤดูฝนเนาะประเทศไทยเรามีเครื่องเทศมากมายอาหารเครื่องครัวที่มีรสเผ็ดร้อนขิงข่าตะไคร้กระชายเอ่อ
อืม อืม
อะไรนะ
ขิงข่ากระชายกระชายมีอะไร
พริก
ไทยดำ
อีกไหมครับพริกไทยดำ
พริกไทย
ใช่ค่ะ
อืม
ดีปลีหรือแม้แต่ภาคเหนือมีมะแขว่น
ครับ อ๋
มีสะค้านอันนี้ช่วยได้หมดเลยใช่ใช่
อ ที่เอาไปกินกับลาบป่ะมะแขว่นที่เอาไปกินกับลาบลาบโอ้โหอร่อยมาก
แนะนำเลยนะคะ เมื่อทานเข้าไปก็จะทำให้ร่างกายอบอุ่นไม่หนาวในช่วงฤดูหนาวแล้วก็ไม่เจ็บป่วยง่ายเลือดลมไหลเวียนได้ดี
ครับ หอมด้วยเนาะวันนี้ ครับ อืม โอ้โหอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องแนะนำต้องทานในช่วงนี้เลยเพราะว่า
ค่ะ ประมาณนี้
ใช่
ช่วงนี้อาจจะเป็นสภาพเนาะจะจะใกล้หน้าหนาวแล้วนะฝนแกะหนาวก็ต้องทานอาหารที่มีแบบว่าสมุนไพรลดร้อนเป็นพิเศษขอบคุณครับอาจารย์จุ๋มครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงต่อไปนะครับเรากลับมาที่คุณหมอ
ใช่ค่ะ อากาศจะแปรปรวน
ปุ๊กปิ๊กนะครับคุณหมอครับประชาชนที่อยู่ในสถานการณ์น้ำท่วมหรือมีน้ำหลากเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาสำคัญเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหลักๆเลยที่ต้องดูแลอย่างหลักเลยเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับคุณหมอ
ค่ะก็ช่วงนี้ที่เป็นช่วงน้ำอ่าน้ำท่วมขังอะค่ะหรือว่าเป็นช่วงฝนตกเยอะก็จะเจอปัญหาพื้นที่ท่วมขังอะค่ะปัญหาที่พบกันได้บ่อยจะปวดได้บ่อยก็คือโรคเกี่ยวกับระบบผิวหนังหรือว่าน้ำกัดเท้าอะค่ะตัวนี้ก็
ครับผม อืม เออเพราะประชาชนต้องลุยน้ำเนาะขนาดผมลุยน้ำก็เป็นแล้วนะเออบางทีแบบบ้านน้ำท่วมฝนตกหนักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ อ่าแช่น้ำนานค่ะก็จะทำให้เกิดอาการได้
อืมแช่น้ำนาน ครับสมุนไพรตรงนี้ที่อยากจะแนะนำนะครับมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็จะมีสมุนไพรพื้นบ้านใกล้ตัวที่เหมือนที่อาจารย์เกริ่นไปบ้างแล้วตัวเอกของเราค่ะเรื่องขมิ้นชันค่ะขมิ้นชันนอกจากจะเป็นยากินแล้วเรายังสามารถใช้ภายนอกได้ด้วยค่ะ
ครับผม อืม ครับ ใช้ได้ด้วยเหรอครับโอ้น่าสนใจ
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าเรามีอ่าหัว
ครับ
ขมิ้นชันสดอะค่ะก็สามารถเอามาฝน
อืม ครับ
ผสมน้ำแล้วก็ทาบริเวณที่มีอาการคัน
อืม
หรือว่ามีแผลน้ำกัดเท้าได้ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าไม่มีถ้าสมมติว่าได้รับเป็นแคปซูลมาก็สามารถแกะผงแคปซูลนั้นนะคะผสมน้ำแล้วก็ทาบริเวณที่มีอาการคันหรือเป็นแผลกัดเท้าได้
อืม อื ม ครับ โอ้เอาทาไปได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเหมือนกัน
ทาไปแล้วก็ช่วยเขาจะช่วยเกี่ยวกับรักษาตรงนี้แต่ตรงนี้ได้
ใช่ค่ะสมมติว่าไม่มีสดจริงๆได้รับบริจาคเป็นแคปซูลมาก็เอามาประยุกต์ใช้ได้ค่ะ
ครับ โอ้โหอันนี้จำไว้นะครับทุกท่านครับบ้านใครที่น้ำท่วมอยู่ต้องเตรียมตัวไว้ครับอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างที่สองก็จะมีข่าแก่ค่ะตัวข่าแก่ก็ใช้ได้เหมือนกันก็ใช้ตัวเง่าข่าที่แก่แล้วค่ะเอามาตำผสมกับเหล้าโรงอะค่ะหรือว่าผสมแอลกอฮอล์ก็ได้แล้วก็มาทาบริเวณที่มีอาการแผลน้ำกัดเท้าตัวนี้จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อราค่ะป้องกันอาการคันได้
ครับ อืม อืม ครับ เขาแช่ไว้นานไหมครับตรงนี้ครับถ้าต้องแช่
ก็แช่แช่ทิ้งหมายถึงแช่เหล้าใช่ไหมคะก็โขลกแล้วก็ผสมได้เลยผสมแล้วก็มาทาค่ะ
แช่แช่เหล้า หรือแอลกอฮอล์เนี่ย อ๋อ พอผสมให้ตัวยาเขาเขาผสมกับกับแอลกอฮอล์หรือเหล้าตรงนี้
เข้ากัน ใช่ค่ะไม่ได้เป็นการดองอันนี้เป็นการผสมอะค่ะใช่
อ๋อ ผสมเฉยๆก็สามารถเอามาทาได้อีกโอ้น่าสนใจอีกแล้วครับครับตัวหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ ค่ะหรือว่าจะมีอีกตัวก็คือใบพลูค่ะใบพลูตัวนี้เราสามารถมาโขลกโขลกแล้วก็มาพอกทาได้ค่ะหรือว่าจะผสมเหล้าหรือแอลกอฮอล์เหมือนเดิมก็ได้แต่ถ้าไม่มีในช่วงนี้น้ำท่วมอาจจะหายากก็
อืม อืม อืม
โขลกผสมน้ำธรรมดาค่ะเอามาพอกทิ้งไว้ตัวนี้จะมีสารสำคัญเบทอลออยล์ค่ะที่ช่วยบรรเทาอาการได้ด้วยค่ะแล้วก็อีกตัวจะเป็นเปลือกมังคุดแห้ง
อ๋อ ครับผม ครับ เปลือกมังคุดมังคุดที่เราทานกันเนี่ยนะ
บาง ใช่ค่ะเปลือกที่เราทานเสร็จแล้ว
ที่เราทิ้งเปลือกอะนะ
ใช่ค่ะนี่คือประโยชน์มากสามารถเอามาตากแห้งเก็บไว้เป็นยาประจำบ้านได้นะคะ
ตอนหลังผมทิ้งทิ้งผลข้างในดีกว่าแล้วเก็บเปลือกไว้อันนี้ประโยชน์เยอะนะเนี่ยเท่าที่ฟัง
อ่า มีประโยชน์เยอะมากค่ะ
ครับอืม
ซึ่งตัวเปลือกมังคุดจะมีสารแทนนินนะคะในทางแผนไทยจะเป็นรสฝาดรสฝาดจะช่วยสมานตัวนี้ก็จะสามารถเอามาผสมอะค่ะบดผสมแล้วก็ทาบรรเทาการน้ำกัดเท้าได้เหมือนกันหรือสมานแผล
อ๋อ ครับ เดี๋ยวขอนอกเรื่องนิดนึงอาจารย์แต่ก่อนผมไปดูงานที่จันทบุรีนะสวนสมุนไพรของกรมวิทย์เนี่ยนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าทานผลมังคุดแล้ว อย่าทิ้งเปลือกนะ
ห้ามทิ้ง
เก็บไว้
ใช่ค่ะ
ผมก็ถามเขาเอาไปทำอะไร เขาก็บอกเอาไปทำอย่างเงี้ยครับ อันนี้ได้ทางทางเภสัช
ใช่
ใช่ได้เหมือนกัน เขามีสารตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
astringent ก็คือ
อ๋อ
ช่วยฝาดสมานแล้วก็มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อได้ด้วย
อ๋อเออเขาถึงบอกวันนั้นเยอะมากมังคุดเขาบอกทิ้งทิ้งผลไปก็ได้ครับ
ค่ะ
<laughs> เก็บเปลือกไว้ อันนี้คือประโยชน์ของเปลือกมังคุดนะครับ
ใช่ค่ะ
มีอีกอะไรอีกครับ
แล้วก็อีกตัวนึงก็จะมีทองพันช่างค่ะทองพันช่างก็จะมาสามารถพวกแก้ระบบผิวหนังได้ด้วยแล้วก็รวมถึงกลากเกลื้อน
อ๋อ ครับ ครับ
แผลอักเสบลดการอักเสบได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
นอกเหนือจากห้าตัวก็จะมีเรื่องของยาบัญชี
อืม
อีก
ยาหลัก
อีกอีกตัวหนึ่ง
เชิญเลยครับอาจารย์
ค่ะได้
พญายอ
พญา
อ่าใช่
นั่นน่ะ
ยอ
ค่ะพญา
ลืม
โอเค
ยอใช้ได้เหมือนกัน
เออ
พญายอ
ตัวนี้
จะแก้
ก็ได้เช่น
สำคัญ
เรื่อง
กันเลยอ๋อ
มากอืม
แมลงสัตว์กัดต่อยได้ด้วยค่ะโดยตรง
อ๋อตัวนี้เรื่องแมลงสัตว์กัดต่อยโดยตรงมันก็ทำให้เราเป็นผิวหนังเหมือนกันตรงนี้เนาะ
ใช่ ใช่
เกาแล้วอาจจะเป็นแผลตรงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
แล้ว
นอกเหนือจากกรณีถ้าถ้าสามารถสะดวกค่ะหรือว่าหาจัดหาซื้อได้หรือว่าอาจจะมีคนมาบริจาคได้บ้างแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรค่ะที่เป็นบัญชียาหลักที่มีในรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่สามารถเอามาใช้ได้ง่ายค่ะก็จะมีพวกทิงเจอร์ทองพันช่างค่ะจะบรรเทาเรื่องการแก้กลากเกลื้อนหรือว่าเชื้อราน้ำกัดเท้าอะค่ะมีทิงเจอร์บลู
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
แก้ผื่นคันหรือว่าแก้แผลเรื่องที่เกิดจาก เป็น ผื่นที่แพ้ค่ะ
อืมอืมครับเป็น
ที่เขาเรียกอะไรนะ
เป็นเป็นแพ้
ลืม
แพ้ผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะก็ใช้ได้แล้วก็ยาเปลือกมังคุดค่ะรวมถึงขี้ผึ้งพญายอเหมือนที่อาจารย์บอกค่ะ
ครับ ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้
ใช่คาราไมายมีคาลาไมายด้วย
ถ้าช่วงนี้ ใช่ค่ะช่วงนี้อาจจะมีน้ำท่วมขังนอกจากแผลกัดเท้าอาจจะมีเรื่องการแมลงสัตว์กัดต่อยได้บ้างเนี่ยค่ะตัวนี้ก็ทาบรรเทาอาการได้
ใช่ คันอะไรพวกเนี้ยได้หมดเลย
ที่บอกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตรงนี้อาจารย์นะครับ แล้วคุณหมอปุ๊กปิ๊ก อันนี้คือเป็นสมุนไพรที่อยู่ในบัญชียาหลักใช่ไหม
ใช่
ผลิตภัณฑ์ตรงนี้มั่นใจใช่ไหมครับอาจารย์
มั่นใจใช้ได้เลย
มั่นใจได้เลยโหอาจารย์อาจารย์จุ๋ม confirm แล้วนะถ้าบัญชียาหลักเนี่ยมั่นใจได้ทุกตัวเลยตรงนี้นะครับอ่าแล้วเป็นไงครับช่วงนี้ต้องบอกว่านอกจากน้ำท่วมแล้ว
ค่ะ
มีฝนตกด้วยอะไรด้วย การดูแลสุขภาพช่วงนี้ให้ห่างไกลโรคมีข้อแนะนำยังไงครับ
ใช่ ค่ะก็จะเหมือนที่อาจารย์เกริ่นไปบ้างเบื้องต้นนะคะก็คือทานเครื่องเทศเรามีเยอะในครัวเรือนขิงข่าตะไคร้สามารถรับประทานได้เป็นการกินร้อนอยู่ร้อนนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ช่วงนี้พยายามหลีกเลี่ยงการตากฝนหรือว่าเดินผ่านน้ำท่วมขังแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้มีเหตุจำเป็นก็แนะนำให้สวมบูทนะคะแต่ถ้าลุยมาแล้วจริงๆมันไม่สามารถเอื้อได้ก็แนะนำให้หลังจากการลุยฝนนะคะอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาดแล้วก็รักษาชาเช็ดให้แห้งค่ะรักษาความสะอาดกับความแห้งระหว่างเท้าง่ามมือง่ามเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันอาจจะเป็นทำให้เกิดโรคได้ค่ะ
อืม ครับ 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 อืม ครับ ก็ไม่ให้ ศีรษะโดนฝนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะไม่ให้เกิดการเปียกอับชื้นอะไรต่าง
อืม อืม อันนี้ผู้ใหญ่จะบอกเสมอว่าถ้าไปตากฝนมาให้รีบอาบน้ำสระผม
ๆใช่
อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น
และและและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือยุงเนาะที่มัก
ครับ
ใช่
อ๋อ
จะมาในช่วงน้ำท่วมเพราะว่า
ค่ะ ยุง
ครับ
น้ำมันจะขังอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ต้องระมัดระวังที่ไม่ให้ยุงกัดแล้วก็ผลิตภัณฑ์ยากันยุงที่ที่เป็น
ครับ อืม
สมุนไพรนะคะก็ เอ่อตะไคร้หอม
ตะไคร้หอม
อื
เนาะเออก็หาหาซื้อหรือหาเอ่อเอามานำมา
ม
บ้าน
ใช้ได้นะคะทุกบ้านและนอกจากนั้นนะคะ
ครับ
คนที่อยู่ในช่วงน้ำท่วมเนี่ยแบบถ้าติดตามเพื่อนฝูงตอนนี้เนาะเรียกว่าเพื่อนฝูงเพราะว่าเอ่อพี่เป็นคนเหนือเนาะตอนนี้คือน่านแพร่แล้วก็
ครับ อ่าครับ อ่ะนิดนึง
ที่เชียงรายนี่ขนของกันหนักมาก
ให้ให้กำลังใจให้กำลังใจชาวเหนือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอายาก่อน
เออเอายาก่อนโอ้โหวันนี้อาจารย์จุ๋มปล่อยหมดเลยนะเนี่ย <laughs> ยาแผนไทยเชิญเลยครับ
คือคือว่า ในช่วงในช่วงเนี้ยถ้าสมมติว่าใครเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย นอนแทบไม่หลับค่ะเพราะว่ากลัวน้ำจะมาพังบ้านและนอกจากว่านอนไม่หลับแล้วยังต้องขนของ
อ๋อ ครับอืม เครียดว่างั้นเถอะ
ขึ้นที่สูงความเครียดมาความปวดกล้ามเนื้อมาพระเอกที่จะไม่พูดถึงไม่ได้
<laughs> อืม ครับผม อืม
ครีมไพล
โอ
เออน้ำมัน้ไพล
ครับ
นะคะแล้วก็ยาแก้ปวดเมื่อยอย่างเช่นเอ่อเถาวัลย์เปรียงสหัสธาราอะไรพวกเนี้ยนะคะแล้วถ้าเครียดนอนไม่หลับ
อืม ครับ โอ้โห
ยา
ยาหอมใช่อันนี้จำเป็นเลยนะคะแค่ดมก็ชื่นใจอันเนี้ยถ้าใครอยู่ใกล้ๆแล้วเอ่อมีนะคะใช้ได้เลยเนาะแล้วก็
ยาหอมหื ม เออ ครับ ท่านผู้ชมครับต้องบอกวันนี้นะครับแถมหมดเลยนะครับถึงเรื่องสภาพจิตใจก็สำคัญเช่นกัน
ใช่สำคัญ
นะครับเอาละครับอาจารย์อยากจะให้อาจารย์เอ่อ ต้องบอกว่าทักทายชาวเหนือเป็นภาษาเหนือนิดนึงตรงนี้นะครับเพื่อให้กำลังใจนิดนึงตรงนี้และถือว่าเป็นตัวแทนของผู้นิเทศงานของกรมการแพทย์แผนไทยโดยกระทรวงสาธารณสุขที่ดูแลเขตภาคเหนือตอนบนนะครับเชิญเลยครับ
อ่าฮะ ค่ะก็ อ่าพูดเป็นสำเนียง
เป็นภาคเหนือได้เลยครับ
เป็นสำเนียงเหนือแล้วกันเนาะสำเนียงน่านนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าคนที่ดูอยู่ภาคเหนือเยอะๆนะครับ
พอดีเป็นคนน่านนะคะก็เป็นกำลังใจให้คนน่านแปรก็เจียงไฮ้นะคะตีโดนน้ำท่วมเนาะตอนนี้ในกรมการแพทย์แผนไทยร่วมกับเครือข่ายก็พยายามจะจัดหายาสมุนไพรส่งไปนะคะก็จะส่งไปตีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะแล้วก็อบจเพื่อจะให้ทั้งสองหน่วยงานเนี่ยกระจายนะคะไปออกหน่วยแล้วก็ไปแจกจ่ายให้ เออตามพื้นที่ต่างๆไผเจ็บไข้ได้ป่วยก็ หัน ตายสัญลักษณ์กระทรวงสาธารณสุขก็เอินเอินบอกเป็นได้นะคะก็หรือว่าถ้าเจ็บป่วยจะได้ ถ้าสมมติว่าผู้ใหญ่บ้านก็ได้เนาะที่อยู่ใกล้เคียงนะคะบอกบอกเปิ่นนะคะก็จะมีหน่วยตีไปดูแลความช่วยเหลืออยู่แล้วไผที่เครียดนะคะก็จะมีทีมของทางกรมสุขภาพจิตเข้าไปดูแลตัวนะคะก็ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะเนาะคือผ่านช่วงนี้ไปเพราะว่าจริงๆแล้วบ้านข้าเจ้ากับน้ำท่วมเหมือนกัน
อืม ครับ
น้ำท่วมไปแต่ว่าท่วมมาเยอะนะคะก็ถือว่าร้านยาของน้องสองร้านก็ไปหมดละ <laughs> ก็ตอนนี้กำลังล่างเก็บกันอยู่ก็ก็ถือว่าทุกคนได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดก็ เป็นกำลังใจทุกท่านนะคะก็พยายามมีสุขภาพกายสุขภาพจิตดีๆเนาะเพราะว่าถ้าเรามีสุขภาพกายสุขภาพจิตดีๆแล้วเดี๋ยวบ่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างก็เกิดขึ้นเนาะเดี๋ยวเราก็จะผ่านไปได้ค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้นะครับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเราก็ต้องต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับชาวเหนือและก็ทุกทุกภาคเลยที่ได้รับผลกระทบจากฝนและก็น้ำท่วมหนักขนาดนี้นะครับต้องบอกว่าน้ำมาเดี๋ยวน้ำก็ผ่านไปนะครับแต่สุขภาพกายและสุขภาพใจเราต้องดูแลให้ดีนะครับคิดเจ็บป่วยคาใดคิดถึงยาไทยก่อนไปหาหมออันนี้เราต้องจำไว้นะครับกลับมาพบกับรายการ Seed Channel ได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะครับผมและก็วิทยากรทั้งสองท่านนะครับอาจารย์ดรเภสัชกรหญิงดวงแก้วนะครับและก็แพทย์แผนไทยประยุกต์จิรพรก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้ณโอกาสนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ